รอยกากของมัน สมไฟเผาไปฟันไปเผาไปฟันไป มันก็ลึกไปเรื่อยนะ สั่งเลยสั่งไฟ จุดไฟเนี่ยเผาโอ้โหมันลุกโคมสว่างสวยไปหมดมองเห็นนะก็เพลินดีเหมือนกัน สั่งมันได้เลยตอนนั้นแปลกประหลาด เผาจนลึกเข้าไปนะ ดำปิดหมดแล้วนี่รอบตัวมันน่ะใหม่แล้ว ไปได้แย่แล้ว อะไรจะไปแรงเท่ากับระเบิด หินผาทั้งหลาย ก็เจาะเป็นร่องอาศัยเอ็นทีเข้าไป ต่อชนวนนะ ระเบิดเนี่ยมันแรงกว่ากับมันทันสุดท้ายโอ้ระเบิดมันทีรู้ว่า เดือดดีนะ ต่อสายชนวน โอ้ มันระเบิดจริงๆโยม มันแตกชิ้นเล็กชิ้นน้อยหก ว่อนทั่วไปหมด ดูมันทำงานนะเราสั่งมันแต่มันทำให้เรา จิตนี่แหละสั่งมัน เป็นรูเลยโยมแต่รูมันไม่โตนะ มันรู้แล้ว กำแพงตัวเนี้ยส่งขึ้นไปทะลุแล้ว ตอนระเบิด ก็ยังขึ้นไปไม่ได้อยากจะไปดูเหมือนกันว่าบนโน้นมีอะไร ทำไงอีก เขาบอกเจียเท่าสิเจีย ไอ้คำว่าเจียเนี่ยหมายความว่ามันยัง บุ้งบ้าง สมัยก่อนนะเนาะ จะให้ มันสวยงามขยายรูขยายรองอะไร ที่ เจาะได้แล้วนะเขาเรียกบุ้ง สมัยนี้คนไม่รู้จักแล้วนี่เดิน อยู่ใหม่ๆที่นี่ชื่อแยะใบสามเหลี่ยม ใบ เหลี่ยมหนึ่งใบ ของเดือนเจีย สายเข้าไปก็ ชักรอง โถรอบตัวมันนะ จนทะลุ ใหญ่เลย เอาหรือว่า ไอ้ความอยากรู้อยากเห็นของจิต ว่าข้างบนมันคืออะไร มันก็เลยหลุด เพ่งเข้าไปแล้วก็หลุด ผ่านประตู ไปได้หลุดออกไปขึ้นข้างบนพวกเดียว อ้าว อะไรกันเนี่ย เอ๊ะข้างบนจริงๆแปลกประหลาดมากๆมันเบื้องว่างว่าง แสงมัน สีเหลือง สีทอง สีฟ้าสีเงิน สว่างไสวไปหมดเลยนะ พื้นราบเรียบไปหมดเป็นแผ่นเดียวกัน แต่ไม่มีใครอยู่เลยมีแต่เราคนเดียว เดินไปไหนเดินไปได้กันนะไปเรื่อยๆไปเห็นน้ำทะเล ในน้ำทะเลนะ มีแต่ตัวออด ว่ายแหวกกันวุ่นวายไปหมดเต็ม นั่งสมัยก่อนเนาะ กบมันวางไข่กันท้องในน้ำ เราเดินวนเวียนรอบรอบนะถึงจะ จ้วงลูกออดได้นะไป ตรงมนตรงกว้างมหาวงแคบเวียนเอางั้นแหละเวียนเวียนเวียนจนเหลือจุดหนึ่งแล้วก็ เอาพนังตักกันนะคนเก่าจะรู้เลยตักปั๊บโอ้ได้ลูกออดแยะ ถ้าไปสอนจริงๆไม่ได้กี่ตัวหรอก ไม่เห็นจริงๆอีกหน่อยเดียว มันจะมี <coughs> ปราสาท7ชั้น สูงตึ๊บเลย แล้ว ไอ้ตัวออสนั่นแหละ มันก็ คลานขึ้นมาข้างบนบกเป็นแถวแถวแล้วมันก็ขึ้นไปชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้น6ชั้น7แล้วถามไอ้พวกนี้มันทำอะไรกัน ในจิตนั่นนะตอนนั้นมันเป็นรูปร่างสังขารเหมือนเราเนี่ยแหละไปดูในตัวตนจริงๆไป อีกเดนหนึ่งไป มันก็บอกเราว่านี่แหละเขาไปเกิดเอ้มันว่าไงนี่แหละเขาไปเกิด อ๋อ อย่างนี้เหรอไปเกิด พอมันไปถึงชั้น สูงสุด มันไม่ได้ เป็นตัวออดแล้ว มันเป็นแสงทอง เป็นดวงดาวร่วงลงมาเป็นแถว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  แต่ละชั้นละชั้นละชั้น คนเกิดสูงสุดมันเป็นจิตที่เป็นอภิญญา พวกได้ฌานรูปฌานเกิดเป็นพรหม สว่างไสวสะอาดสีใสขาวร่วงลงมา แล้วก็แยกทางของใครของมันนะ ไปดูเขาบอกนี่แหละสัตว์โลกที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเขาไปเกิดกันแล้วเกิดอย่างนี้ โอ้ แปลกประหลาด ก็ไปเห็นจริงๆอ่ะ ให้ดู นะที่นี่มาดูจริงย้อนกลับมาอ๋อ ไอ้เราพ่อแม่ผสมกัน มาตกไข่ผสมกัน น้ำสเปิร์มของพ่อเป็นล้านล้านตัว แต่ จะต้องผ่านด่านตลอด7 ด่านเหมือนกัน ว่าจะถึงเป็นด่านสุดท้ายเหลือหนึ่งเดียว ถ้ามีคู่แข่งเท่ากันก็ได้2 3ก็เป็นแฝด2แฝด3แต่สัตว์โลกมันเกิดง่ายกว่าเรา หมูนี่เกิดทิ้ง14 15ตัว20ตัวหมาเกิดทิ้ง10ตัว ไอ้พวกสัตว์โลกมันอยู่ต่ำ มันไม่ต้องออกพลัง ร่วงลงไปมันก็เกิดได้แต่บอกระดับชั้นสูงเนี่ย มันต้องมีพลัง ร่วงลงมา แล้วมาเกิดอันนั้น ตอนนี้วันหนึ่งลงมาจากพระบาท9 โมง เอามา เอ๊ะ ทำไมต้นไม้ต้นนี้มัน ดวงดาวมันหล่นลงมาทำไมนะ ลงมาเป็น ร้อยๆพันๆดวง หล่นลงมาจากต้นไม้ริมทาง ทางที่ลงพระบาทมามันกลับมาวัด ร่วงลงมา ไอ้มันก็แตกเป๊ะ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  ก็มันมีเปลือกนะมันยังถั่วไอ้สงถั่วฝักถั่วอะไรมันก็มีเม็ดไหนนะมันยังข้าวเนี่ย ลงมาแล้วแตกพอแตกมันก็เปลี่ยนเป็นคนหมด เป็นรูปร่างทั้งเด็กทั้งหญิงทั้งชายเพียบหมด มายืนเรียงสองฝั่งทางเราก็เดิน เขาก็ มาส่ง เป็นพันๆหมื่นๆส่งเป็นแถวแถว เอา มาทำไม เดินด้วยทรงสมาธิด้วย นี่เป็นดินแดนของฉันทั้งนั้นนะท่าน ท่านผ่านตรงนี้ เห็นบารมีท่านเห็นธรรมะของท่านสว่างไสว ก็ขอมาร่วมโมทนาด้วยวันนี้มาเรียงเดินสองท่านป้องกันท่านได้ด้วย พอไปสุดหุบเขามันย้อนกลับเป็นแถวเลยแทนที่มันจะไปก็เราไม่ไปแล้วตีกลับ อ้าวทำไมกลับเอ้า หมดเขตแล้วครับผมดูแลท่านในเขตนี้เอง กลับถิ่นฐานผมแล้วแดนผมตรงนี้โอ้ อัศจรรย์ เขาก็มีถิ่นฐานของเขาแต่ละกลุ่มละกลุ่ม ก็เหมือน มนุษย์เรานะ หมู่บ้าน ตำบลหนึ่ง ก็มีตั้ง50-60 หมู่บ้าน ก็ดูแลกันไปปกครองกันไปดูแลเขาเองก็เหมือนกันแบ่งฐานภาพ ความเป็นอยู่ อันนี้เจาะในอดีตมาให้ฟังนะ มันเห็นมาจริงๆอ่ะ เห็นเพราะการปฏิบัติ นั่ง ตอนนั้นเผลอไปแลบออกมาก็หาว่าบ้านั่นแหละ แต่ทุกวันนี้ไม่บ้าแล้ว ของจริงเอามาสอบให้ฟังวันนี้เอาละสว่างแล้ว ก็ขอ พัก ยังมีเยอะ สรุปผลงานต่างๆที่ออกมาจากการปฏิบัติ ให้เราไปคุยกันว่ามันใช่ไม่ใช่ นี่ วันนี้พระ เอา ในพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาเลี้ยงเราได้ เพราะท่านเหล่านั้นมีเมตตาและก็ท่าน เป็นผู้ให้ผู้เสียสละ